อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับกลับมาอีกครั้งอีกแล้วนะครับสำหรับ Roblox เกมนี้นี่เองนะครับโอ้มันช่างสนุกเหลือเกินซะยิ่งนี่กระไรนะครับผมพูดแรงกูเนี่ย <laughs> โอเคนะครับใน part ที่แล้วนะครับผมทำผิดพลาดไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือการทำลายเกาะไอเกาะทองนะครับที่มันออกแร่ทองมาให้เรานะครับแล้วผมทำลายทิ้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีน้องเขานะครับคนใจดีคนเดิมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่บอกข้อมูลผมเรื่อยๆเลยนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้ไปดูคลิปที่ไหนนะ <laughs> เรียนรู้ด้วยตัวเองทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้บอกเรามานะครับว่าไอ้เกาะนั้นเนี่ย ซึ่งมัน respawn ใหม่ให้ผมแล้วนะ <laughs> เกาะนั้นนะครับเราให้ เราสร้างอะไรนะเครื่องมือดิวใช่ไหมครับไอ เครื่องขุดเจาะนะครับอยู่ใน Factory เนาะ นี่นะครับอันนี้นะครับ เพื่อที่จะไปขุดเจาะทองที่นั่นนะครับแบบ Unlimited เลยนะครับแล้วก็สร้างมาเลยแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ผมมี ดิวแล้วใช่ไหมอยู่ไหนวะ นี่นะครับ drill นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองต่อบล็อกนะครับไปที่เกาะนั้นดูนะครับขอเวลาต่อบล็อกแป๊บหนึ่ง โอเคเรามาถึงกันแล้วนะครับโอ้โหแล้วอันนี้มันใช้ยังไง ใช้ไงวะ ใช้ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยหรือว่าผมต้องต่อบล็อกก่อน ต่อบล็อกให้มันกว้างใหญ่ก่อนครับ ถึงจะวางได้หรือเปล่า มันอาจจะแคบไปก็ได้นะ เอาละเราต่อบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทำยังไงนะ โหเครื่องมันใหญ่มากเลยเว้ย มันขุดตรงไหนอะขุดตรงนี้ใช่ไหม เออเนี่ยมันมีที่ขุดอยู่นะครับ ขุด ปึ๊บแล้วก็มันจะออกด้านนี้ใช่ไหม ส่วนฝั่งนู้น น่าจะเป็นทางเข้าของถ่านใช่ไหม ใส่ถ่านแล้วมันก็จะขุดทองให้เราครับ โอเคถ้างั้นเนี่ยผมจะต้องไปทำไอ้ สายพานมันนะหนึ่งอันนะครับสำหรับถ่าน แล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับเก็บทองโอเค ไปครับผม โอเคเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เอาของมาวางกัน โอเคนะครับโคโทเทมวางตรงนี้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกล่องใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะผมลืมทำกล่องมา ชึบโอเคเฮ้ยเครื่องมันขุดแล้วเว้ย เอากล่องมาวางก่อนนะฮะ วางกล่องเสร็จแล้วก็วางอันนี้เดี๋ยวนะมันวางยังไงวะนี่ โอเค ดูผลประกอบการเลยครับเป็นยังไงฮะ อุ้ยอุ้ยเกือบตก <laughs> เดี๋ยวขยายก่อนนะขยายเกาะแป๊บ โอเคนี่ครับ Go All ได้มาแล้วนะโอ้โหขอบคุณความรู้ดีๆมากๆเลยนะครับที่มีเมตตาต่อกันนะ เกือบไม่ได้แล้วนะโอ้โหผมทำลายเกาะนี้ทิ้งไปแล้วรอบหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ เฮ้ยแสดงว่าเกาะอื่นก็ต้องมีของดีๆให้เราอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อ บล็อกไปไหม โอเค เกาะนี้มันมีอะไรอ่ะนี่คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็น copper หรือเปล่า อาจจะใช่นะครับผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็น copper ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไว้เราทำ drill แล้วก็มาขุดกันทีหลังนะครับตอนนี้อุปกรณ์ไม่น่าพอ <laughs> กับโลกกับเกาะหลักของเราก่อนนะครับตรงกลางนะไป เอาละหลังจากที่กลับมาที่เกาะหลักแล้วนะครับเราก็ยังมีอีกความรู้หนึ่งนะครับ ที่ ผู้ใจบุญนะครับเขาสอนเรามานะครับนั่นก็คือการ บิดหรือว่าผสมเกสรนั่นเองนะครับผสมเกสรดอกไม้นะ วิธีการก็คือเอาบัวรดน้ำมาครับแล้วก็ รดน้ำไปเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับระหว่างดอกไม้สองสีนะครับนี่ สองอันนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นไอ้ดอกไม้พวกนี้ก็ได้นะเดี๋ยวก่อนนะแบบไหนอ่ะ นี่สองสีนี้ก็ได้นะครับเนี่ย โดยที่ดอกไม้ที่เราจะทำการผสมสีผสมเกสรนะครับมันต้องมีคำว่า fertile อยู่ด้านหน้านะครับซึ่ง fertile เนี่ยมันแปลว่าอุดมสมบูรณ์นะ เนี่ยเราสามารถบิดสีมันได้นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะออก มาเป็นอีกดอกหนึ่งนะครับซึ่ง ดอกพวกนี้มันจะไม่มีคำว่า fertile เห็นไหม นะครับนี่คือดอกที่ผมบิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มัน <laughs> ผสมสีออกมาเป็นสีนี้หมดเลยคือมันต้องหาแบบ หา อาจจะแบบดอกสว่างสว่างให้มันผสมกันอะไรประมาณนี้นะ ผมมีอยู่สีอยู่แค่นี้ครับมันก็เลยบิดออกมาเป็นสีแบบนั้นนะ เนี่ย ถ้ามันมีคำว่า fertile ก็ผสมสีได้ครับ นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนเป็น ขวานก่อนนะครับที่แรกเนี่ยผมทำไว้แค่บล็อกเดียวนะล็อกเดียวนะครับ ก็คือล็อกนี้นะอันนี้คือฟาร์มต้นไม้ของผมนะครับผมก็จะ AFK นะครับแล้วก็เปิดเมาส์ค้างไว้นะครับ auto mouse นะ เพื่อการฟาร์มไม้นะครับซึ่งผมก็จะเลือกเป็นไม้โอ๊กนะเพราะมันโตเร็วนะครับไม่เกิน2นาทีเนี่ยมันก็จะโตแล้วทีนี้เนี่ยพอ เราวางชิดๆติดกันอย่างเงี้ยครับต้นหนึ่งโตเราตัดทิ้งอีกต้นหนึ่งมันก็จะโตเองนะครับแต่ตอนนี้ที่มันยังไม่โตเพราะว่าผมเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์มานะโอเค แล้วก็จุดตรงนี้ครับเป็นจุด ฟาร์มเฮ้ยผมติดตัวติดอะไรอะ อ๋อไปกดพิมพ์ ถึงว่าทำไมตัวติด อ่ะ นะครับตรงนี้เป็นจุดฟาร์ม crystallized iron ของผมนะครับ เนี่ย ก็ยืนตีอยู่เงี้ยนะครับ auto เหมือนกันนะ ประมาณนี้แหละครับที่ผมฟาร์มได้นะ ก็ฟาร์มจากตรงนี้นะครับแป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงนะได้ประมาณ 2-3 อันนะครับ เอาละขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า แล้วก็ตอนนี้ครับผม ตอนที่ผมเล่นคนเดียวนะครับมันจะมีเดวี่นะครับมาให้ Treasure Map เราอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดู Treasure Map หน่อยสิอะไรอย่ามายุ่งกับเราตอนนี้ Treasure Map ก็อยู่ที่ hub เหมือนเดิมนะ ใช่ปะ อยู่ที่ hub เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไป หา Treasure กันดีกว่านะครับไป โอเคเรามาถึงแล้วนะครับงั้นไหนดูดิ อยู่ตรงไหนเนี่ย ทางนี้เหรอที่นี่อยู่แถวนี้นะครับ ปิดแมปก่อน แล้วก็เอาพั่วมา ขุด ได้แล้ว เฮ้ยได้กล่องอีกแล้วครับเฮ้ยดีเราจะอยากสุ่มว่ะ เราต้องได้ของดีๆแน่เลยไหนดูดิ คนนี้เขาขายอะไรเดี๋ยวก่อนนะ เครื่องแปรรูปเหรอ ดีไหมอ่ะ เครื่องละ10,000เองนะครับ น่าสนใจไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวรอรวยๆก่อนค่อยกลับมานะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันเลยครับ โอเคเรามาเปิดกล่องสุ่มกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรนะรอบนี้ เปิดกล่องสุ่มกาชาเกลือไม่เกลือเกลือไม่เกลือ เกลือไม่เกลือครับ โอ้ได้อะไรเนี่ยคอมมอนน่ะ มันเป็นระยะใช่ไหม เหมือนแบบเป็นไฟติด ข้างบนอะไรเงี้ยประมาณนั้นเหรอ โอ้โหเอ้ยทำไมเกลืออย่างนี้แล้วเรา เนี่ยจริงด้วยครับมันเป็น โคมไฟ <laughs> ของโคตรเกลือโอ้โห กล่องสุ่มผมไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะครับเนี่ยเก็บของก่อน โอเค โอ้โหเหล็กอย่างเยอะนะครับ เอาล่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปผจญภัยกันที่เกาะโจรสลัดนะครับไหนๆดีวี่เนี่ยก็มาหาเราแล้วใช่ไหมอะไรเล่าฟูโค เอ้ยดีวี่มาหาเราแล้วใช่ไหมครับเราก็จะไปที่เกาะของเขาบ้างแล้วนะครับดูว่าดีวี่เนี่ยอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ผจญภัยเกาะโจรสลัดกันดีกว่านะฮะโอเคนะครับวิธีการไปเกาะโจรสลัดนะครับก็คือวิ่งจากตรงทางเข้านะครับมาทางซ้ายมือนะครับของฮับนะแล้วก็ไปที่คนนี้ครับ NPC คนนี้นะแล้วก็ Travel เลยครับเราจะมาโผล่ที่เกาะโจรสลัดนี่ไงโดยที่ในเกาะโจรสลัดเนี่ยครับมันจะมี NPC นะครับ NPC แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี quest ของเขานะครับอย่างเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาใช้เงิน doubloon นะครับเงิน doubloon เนี่ยมันจะได้มาจากการทำ quest นะเนี่ยเราจะต้องคุยกับเขานะครับอย่าง NPC คนนี้นะครับเขาจะให้ไปฆ่า bandit นะครับทั้งหมด15 ตัวใช่ไหมแล้วก็ฆ่าปูนะครับ30 ตัวด้วยกันนะเนี่ยแล้วเราก็จะได้เงินตามนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปฆ่าให้ดูแล้วกันนะครับค่าย bandit จะอยู่ตรงนี้เลยนะใกล้ๆนี่นะครับคือตัวเจ้าเป็น bandit นะครับหน้าตามันน่ารักดีนะหนึ่งตัวแล้วโอเคนะครับผมว่าผมน่าจะครบแล้วนะ15 ตัวใช่ไหมแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงจะเป็นชายหาดครับตรงนี้จะมีปูนะเดี๋ยวผมขอเอาอะไรมากินก่อนจะตายแล้ว <laughs> จริงๆแล้วมันตีไม่แรงนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมแบบไปยืนบวกมันนะกินข้าวแป๊บโอเคต่อไปก็คือการฆ่าปูทั้งหมด30 ตัวนะครับขอใช้เวลากับมันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเอาล่ะหลังจากฆ่าปูกับ bandit เสร็จแล้วนะครับก็ให้มาคุยกับคนเดิมนะครับนี่นะ quest เราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับรับเงินมาได้เลยโอ้ตอนนี้ผมมี145 doubloon แล้วนะครับเพราะว่าผมทำมารอบนึงแล้วนะครับนี่นะครับโดย quest เนี่ยมันจะรีทุก1 ชั่วโมงนะครับสามารถเพื่อนๆสามารถมาเล่นกันได้นะแล้วก็คนนี้นะครับ miner นะเขาจะมี quest ให้เราไปขุดนะครับนี่ก็จะได้เงินเหมือนกันนะก็คือ Obsidian นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ Obsidian เขาให้ขุดทั้งหมด30 อันนะครับนี่ไปทางนี้เลยทางเดิมกับที่เมื่อกี้เราไปตีไอ้นั่นนะเสร็จเราจะเห็นภูเขาใหญ่ๆนั่นใช่ไหมครับเราต้องเดินทะลุไปครับแล้วก็ไปปีนเขาอันใหญ่นั่นเลยนะครับนี่นะมาถึงแล้วนะครับเนี่ยเราจะเห็นอยู่นะครับนี่เห็นปะขุดไปเลยครับมันคือ obsidian นะขุดทั้งหมด30 ก้อนนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ โอเค พอเราขุดครบ 30 อันนะครับ ให้เรากลับมาหา NPC ชื่อ Miner นะครับ Miner คนไหนวะ นี่คนนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รับมาเลยนะครับ นี่เป็นไง ตอนนี้ 175 W นะครับ Miner ไม่ได้ขายอะไรนะ แค่ให้ quest อย่างเดียวนะครับ ส่วนคนนี้เขาจะมีขายนะครับ ก็คือ Crystallized Obsidian นะครับ เราสามารถซื้อได้ในราคา 10 W นะครับ ซึ่งหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากซื้อนะครับ เราก็สามารถขุดได้จากไอ้แร่ Obsidian เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นด้ามดาบนะครับ มีราคาอยู่ที่ 250 W นะครับ ซึ่งตังเราไม่พอนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ คนนี้ผ่านไปละแต่มาดูคนนี้กันบ้างนะครับ คนนี้เป็น Fisherman นะครับ อันนี้ก็คือเอามาขายให้เขาได้นะ แต่ว่าเราไม่รู้หาจากไหนเหมือนกันครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเจอนะ หมายถึงว่าปลาฉลามกับไอเนี่ยนะ แต่ว่าเขาจะมี quest ครับ ให้เราไปทำการตกปลานะครับ แล้วก็ตกให้ได้ไอปลานี่ครับ เป็นปลาเขาเรียกว่าอะไรปลาปักเป้านะครับ แล้วก็ปลาฉลาม แล้วก็ตกปลา10ตัวนะครับ ผมจะไม่ทำแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่เจอปลาฉลามกับปลาปักเป้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันบ้างนะครับ คนนี้เนี่ยเขาจะให้เราเก็บกีวีนะครับ เดี๋ยวดู shop shop เขาก็จะมีขายต้นกีวีนะครับ ราคา 80 ดับลูนเลยนะ แล้วก็เราสามารถเอากีวีที่เรามีอยู่นะครับ มาขายเขาได้นะ วันนี้เขาจะมี quest เก็บกีวีกี่อันนะครับ 15 อันเลยนะครับ ได้ 20 ดับลูน ซึ่ง 15 อันเนี่ยหาง่ายมากนะครับ เนี่ยเราวิ่งไปตาม map นะครับ เราไม่ต้องไปปลูกเองนะ เนี่ยมันจะมีเห็นป่ะครับ เนี่ยเก็บมาเลยนะครับ ได้มา1ละ 2 โอเค หลังจากวิ่งไปทั่วแล้วนะครับ เราก็เก็บกีวีได้ครบแล้วนะ ก็มารับตังค์ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้เจ้าต้นกีวีนะครับ Tree Sapling เนี่ย จริงๆแล้วไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแพงนะ 80 ดับลูนเลยนะครับ ให้เรามี skill การเก็บของป่านะครับ เก็บพวกผลไม้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะได้มาเองนะ ผมได้มาแล้วนะครับนี่นะ จากการเก็บไอ้พวกกีวีจากเกาะนี้แหละครับ แล้วก็ไปปลูกที่บ้านนะ นี่นะครับ เรามาคุยกับคนนี้เลยนะครับ ดีวี่ที่ไปบ้านเราบ่อยๆนะ นี่นะครับ เขาขาย Treasure Map นะครับ ในราคา 120 ดับลูนนะครับ ก็เราถ้าเราเป็นสายกาชานะครับ <laughs> ก็สามารถซื้อได้นะ นี่ลองบายดูแล้วกันนะครับ 1 อันนะ โอเค ตอนนี้เราได้แผนที่ Treasure Map มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ไปเปิด Treasure กันนะครับ ขอดูก่อนว่าที่เกาะไหนฮะ โอ้ ที่เกาะเดิมเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เกาะนู้นนะครับ เกาะหับของเรานะ ผมไม่แน่ใจว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะไพเรตเนี่ยมันจะมีบอสหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ไม่น่าจะมีนะ เท่าที่ดูแล้วมันก็น่าจะมีแค่นั้นนะครับสำหรับเกาะไพเรตนะ โอเค treasure น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ได้มาแล้วนะ โอเค เฮ้ยชึบโอเค นี่มันแร่อะไรปะเนี่ย อ๋อ นี่คือ snow นะครับ สามารถเก็บได้เลยนะ ใช้นี่ขุดเอา snow ได้นะครับเนี่ย ไอ้จอบนะครับ ขุดเก็บไปนะ ไม่รู้ว่า snow ไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ เก็บไว้ก่อน <laughs> โอเค กลับมาเปิดกาชากันดีกว่าครับ ดูซิว่า 120 ดับรูนของเราเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับการเปิดกาชาหรือเปล่า เปิดมาเป็นอะไร ชึบชึบชึบ โอ้โหเอ้ย พับเปิลฟีด ไอปลา โอ้ เดี๋ยวผมต้องหา fish tank มาใส่ปลาตัวนี้แล้วนะครับเนี่ย My God ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห 120 ดับลูน <laughs> ได้ปลามาตัวเดียว เวรกรรม เวรกรรม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมแถมเรื่องการ breeding ต้นไม้นิดนึงนะครับ เนี่ยพอดีเลย นะมันออกมาแล้วนะฮะ ที่เรา breeding เมื่อกี้นะครับ นี่ นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ จะเก็บเอาไปทำอะไรก็ได้นะ ผมก็เก็บ มาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเบอร์รี่ผมยังโตไม่เต็มนะ แล้วก็ขี้เกียจซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวแถมเรื่องการ breeding นิดนึงนะครับ หลังจากการเราผสมเกสรเสร็จใช่ไหม ให้เราไปที่ hub ครับ โอเค ออกจากประตูมานะครับ เราก็วิ่งมาทางนี้นะครับ เนี่ย เรามาเจอกับฟูโคนะครับ นี่ แล้วก็มาดู quest เลยครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเราทำการ breeding ต้นไม้ตามนี้นะ ตามนี้นะครับ เฮ้ย มัน breeding ได้เหรอ ไอ้ ต้นไม้ที่เรา breed มาแล้วมัน breed ได้ด้วยเหรอครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ นี่นะครับ เขาให้ breeding ดอกไม้มีสีนะครับ10 ครั้งนะครับผม เนี่ยก็มาดูกันแล้วนะครับตาม quest นะครับแล้วก็จะได้เงินจำนวนของนี้มานะครับตอนนี้ผมได้มาแค่5เองนะ แล้วเงินนั้นเอาไว้แลกอะไรได้มั่งครับเดี๋ยวมาดูนะ นี่นะครับก็จะมี ดอกไม้นะครับที่แลกได้นะครับแล้วก็โต๊ะดอกไม้นะ ซึ่งโต๊ะดอกไม้ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะครับตั้ง180นะ ใครขยันทำ quest ก็มาทำแล้วกันนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นโต๊ะดอกไม้อันนี้หรือเปล่า แต่ผมขี้เกียจทำแล้วนะ <laughs> กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยเพื่อนๆผมมาที่เกาะที่เมื่อกี้ผมบอกว่าจะทำ drill ครับ แล้วผมก็ทำระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเกาะนู้นเป๊ะเลยนะเกาะนู้นเนี่ยเราจะได้เป็นทองนะครับส่วนเกาะนี้เนี่ยเราได้เป็น copper เว้ย เฮ้ย work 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 กำลังหา copper อยู่พอดีเลยนะครับก็ว่าอยู่มันไปหาที่ไหนนะครับ <laughs> อยู่ตรงเกาะนี้นี่เองนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยมันก็มีมาแล้วนะครับเนี่ยโหมันออกมาเร็วด้วยนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็เล่นกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็พาไปประจนภัยกันเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับที่ให้ความรู้กันมานะครับถ้ามีอะไรแนะนำอีกบอกได้นะครับเฮ้ยผมอยากจะเป็นสุดยอดนักฟาร์มนะครับแห่งโลกนี้ <laughs> โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆบ๊ายบาย